สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้า วันจันทร์วันที่เก้าเดือนเก้าจ้าเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะจ้าค่ะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่หกเดือนเก้าจ้าวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนสิไปรับชมแนวทางใหม่ก็เดี๋ยวมาเบิ่ง มาสรุปผลแนวทางเก่ากันก่อนจ้า นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่หกรอบเช้ารอบบ่ายคือชนจ้าสองกับหนึ่งวิ่งลูดสำหรับสาวบ่ายเด่นวิ่งลูดสาวกับบ่าย สำหรับตัวประกบกูนี่คืออย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะ สองหกอยู่รอบเช้านะจะทำมักจะชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะจ้ะ สำหรับผลจ้า รอบเช้าแปดศูนย์ห้าล่างศูนย์สี่ โอ้โหของเฮามาอ่าตัวประกบคูณถือว่ามาอยู่เนาะจับคู่ให้สองศูนย์กับหนึ่งศูนย์มาศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ ตัวเลขเด่นของเฮาบ่มานะจ๊ะก็เลยจับคู่พลาดไป ให้สองศูนย์กับหนึ่งศูนย์มาศูนย์สี่กับศูนย์ห้าศูนย์บนศูนย์ล่างจ้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ สำหรับรอบบ่ายสองกับหนึ่งวิ่งหลุดพ้นจ้าหนึ่งสี่เจ็ดของเฮามีสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดมาสี่เจ็ด สำหรับเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งรอบบ่ายมา หลักร้อยหนึ่งสี่มาตรงๆอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะ สำหรับสองตัวหลังรอบบ่ายจะหกสองอ่าหกสองเห็นบ่แนวทาง ชนกันจับคู่ถือว่า จับคู่บ่ตรงรอบเนาะแต่แอดจอยเคยบอกอยู่เนาะจะอธิบายไปในคลิปอยู่เนาะจะว่าสองหกถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะจะถ้าเกิดว่านำมาเป็นแนวทางถือว่า ตรงๆเลยเนาะอ่าตัวกราฟเนาะจ้ะเน้นๆเลยเนาะสองหกหกสองเนาะจ้ะอยู่อยู่เช้ามาบ่ายโอ้โห อ่าจับคู่ให้อยู่รอบเช้ามารอบบ่ายอ่าสำหรับรอบ เช้าของเฮาจะถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำมาเป็นแนวทางของ รอบบ่ายก็ถือว่าเข้า ล่างหกสองสองหกเนาะถ้าบ่จับมาเป็นแนวทางก็ถือว่าเข้าเด่นสองวิ่งหลุดสองไปจะสำหรับห้างอ่านนิเครอบ บ่ายของวันที่หกจ้ะโอ้โห ผ่านไปอีกเมื่อหนึ่งสำหรับแนวทาง นิเคอิของเราจะใช้วิ่งใช้ลูดมารอบบ่ายเนาะ สำหรับวันที่เก้ามื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากวันแรก ของสัปดาห์นะจะสำหรับแนวทางนิเคอิสีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะจะได้กับเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่ามีรุดผิดพลาดประการใดกะ ขอสูตรขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะ ชนกันขนาดนี้สองสองหนึ่งหนึ่งบ่มาเบิ่นบ่มาเลยเนาะ เด่นหกวิ่งรูดหกจ้ารอบเช้ากับรอบบ่ายหกหาวิ่งรูดไซวิ่งไซรูดมักตัวได้ชอบตัวได้นำไปวิ่งไปรูดได้จ้าตัวประกบคู่มื้อนี้คือ บอกเลยว่า ตัดออกไปหลายคู่เด้อจ้ะ หกศูนย์หกแปด หกสี่ เห็นสัตว์อยู่เนาะหกศูนย์หกแปดแล้วก็หกสี่โอ้โหหกแปด หกสี่ตามด้วยหกหนึ่ง หกเจ็ด เด่นหารุ่นหาจ้ะ หาแปด หาสี่ หาสอง หาหนึ่ง หาเจ็ด สำหรับรอบบ่าย เก้าแปดวิ่งรูดจ้ะ จับกูเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ารอบบ่ายเก้าศูนย์ เก้า เก้าห้าอ่า เก้าห้าถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าใดเด้อจ้ะจับใส่เด่นบ่าย ใส่เด่นเช้าจะจะได้อยู่ รอบบ่ายแต่ว่าห้ารอบเช้าแอดจะบริจับใส่เด่นรอบบ่าย เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เด่นแปดจะจับคู่แปดศูนย์ แปดห้า รอบเช้ารอบบ่ายแปดห้าห้าแปดมีจะพอจับใส่กัน แต่ว่าเก้าห้านี่คือแอดจอยจับใส่แค่บ่าย แปดสี่ แปดสอง แปดหก ตัวเน้นจ้า นิเคอิวันนี้รอบบ่ายขอเน้นไปที่ แปดศูนย์แปดห้าละกันจ้ะ เก้าสี่ เก้าสอง ห้าสองห้าหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดอ่าอันนี้เบิ่งออกอยู่เนาะหกแปดนะจ๊ะเด่นวิรุธหกจ้ะ สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์มือนี้แนวทางของเฮาตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมือนี้ฝากไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยหลายๆเนาะมือนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เขามารับชมแนวทางเลยกันมาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจะคนละไลค์คนละแชร์คนละ หนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า